ทุกคนรู้ไหมคะว่าผู้หญิงจะชอบบ่นว่าอ้วน เพราะฉะนั้นวันนี้หนูจะมาแชร์เคล็ดลับการลดความอ้วน ซึ่งก็คือการทำ IF นี่เอง นี่ไงทำ IF ได้ละ ถึงเวลาโทรเรียกเพื่อนในรุ่นสักที วันนี้ว่างใช่ไหม ช่วยมาจัดการให้ทีนะ
ได้เลยค่ะ
เอ้ยเพื่อนตีป้อมให้หน่อย เดี๋ยวโซนให้ ผมโยนอันตีไปแล้ว ทุกคนสามารถตีป้อมได้อย่างสบายใจ โอเคนะครับ โอเค ไปเลยทุกคน